สวัสดีครับแนวทางหุ้นดาวโจนส์สหรัฐประจำวันที่ 3 มิถุนายนนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามด้วยครับ แล้วก็สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นนะฮะ ผมมีคลิปเทคนิคการแทงหวยหุ้นสำหรับมือใหม่นะครับ ลองเข้าไปศึกษากันดู เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป มีทั้งหมด 3 คลิป 3 EP นะฮะ เข้าไปดูกันครบนะครับ มาเริ่มแนวทางวันนี้กันครับ เริ่มที่รัสเซียนะ ผลเมื่อวานนะฮะ 298 33 เข้าเจาะ 98 ครับ ในทางนี้ครับเด่นตัวแรก 7 ตัวเจาะนะฮะ 70 72 75 76 78 แล้วก็ 79 ครับ เด่นอีกตัวฮะ 5 ตัวเจาะนะครับ 50 51 52 53 56 แล้วก็ 59 ครับ รูดไปก่อนนะครับ ตัวเจาะก็แล้วแต่ชอบครับ ทุกหวยทุกหุ้น ต่อมาอังกฤษฮะ ผลเมื่อวานนะครับ 800 54 เข้าเจาะ 54 ครับ ในทางนี้ครับเด่นตัวแรก 1 ตัวเจาะ 10 12 14 15 17 แล้วก็ 18 ครับ เด่นอีกตัวนะฮะ 5 ตัวเจาะครับ 50 52 53 54 58 แล้วก็ 59 ครับ ต่อมาเยอรมัน ผลเมื่อวานนะฮะ 271 35 เข้าเจาะ 35 ครับ ในทางนี้ครับเด่นตัวแรก 0 ตัวเจาะนะครับ 01 02 03 06 08 แล้วก็ 09 ครับ เด่นอีกตัวนะฮะ 1 ตัวเจาะฮะ 12 13 14 15 17 19 ครับ สุดท้ายดาวโจนส์ผลเมื่อวาน 0 3 8 0 7 เข้าเจาะ 38 บนครับ เด่นตัวแรกครับ 1 ตัวเจาะฮะ 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 แล้วก็ 19 เด่นอีกตัวนะฮะ 0 ตัวเจาะ 01 03 04 05 08 แล้วก็ 09 ครับ ลองพิจารณาดูครับ แนวทางที่ผมให้มีค่าไม่หลุด ยังไงฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ